เมนูในวันนี้นะคะ หน่อยก็จะทำมันเป็นเมนูปั่นด้วยค่ะ ก็คือเอสเพรสโซ่นมชมพูปั่นนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็จะมาแชร์เมนูอร่อยอร่อยกันอีกแล้วนะคะ หน่อยก็เลยมาใช้นะคะเป็นเครื่องชงอัตโนมัติค่ะเขาก็จะมีชื่อว่า Multi Plus Model นะคะ เมนูในวันนี้นะคะ หน่อยก็จะทำมันเป็นเมนูปั่นด้วยค่ะ ก็คือเอสเพรสโซ่นมชมพูปั่นนั่นเองค่ะเนาะสำหรับวันนี้นะคะ หน่อยก็จะแชร์เป็น 2 สูตรค่ะ สูตรแก้ว 16 ออนซ์และก็แก้ว 22 ออนซ์นะคะแล้วเรามาดูวัตถุดิบกันค่ะว่าวัตถุดิบของเราค่ะมีอะไรกันบ้างนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ วัตถุดิบก็น้ำเชื่อมนะคะเฮลบูบอยค่ะ ก็จะเป็นสีแดงนะคะตัวต่อไปนะคะก็จะใช้เป็นกาแฟเบอร์ 5 ค่ะ เป็นเอสเปรสโซ่คั่วเข้มค่ะของอาราบิก้า 100% นะคะ ตัวนี้เลยเนาะต่อไปค่ะก็จะเป็นนมผสมค่ะ นมผสมนะคะ ก็นมข้นหวาน 2 กระป๋อง นมข้นจืด 1 กระป๋องนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นดาวินชีค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ ผงปั่นนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นนมสดรสจืดค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวหน่อยขอทำนมชมพูปั่นสูตรแก้ว 16 ออนซ์กันก่อนนะคะ เตรียมแก้วมาเลยนะคะ นมสดนะคะ หน่อยจะใช้อยู่ที่ 4 ออนซ์ค่ะ ปึ๊บ ต่อไปค่ะก็จะเป็นน้ำหวานนะคะ ตัวนี้นะคะหน่อยก็จะใส่อยู่ที่ประมาณ 1.5 ออนซ์ค่ะ หรือว่า 1 ออนซ์ครึ่งนะคะ เพราะว่าจะเน้นสีด้วยนะคะ นี่เลย ต่อไปนมผสมค่ะ นมผสมนะคะ หน่อยจะใช้อยู่ที่ 1 ออนซ์ค่ะ ก็รวมแล้วความหวานนะคะ อยู่ที่ระดับประมาณ 2.5 ออนซ์นะคะ นี่เลย หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็คนๆให้เข้ากันเนาะ เดี๋ยวเตรียมตัวโถปั่นมาให้นะคะ คนส่วนผสมค่ะให้เข้ากันนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ หน่อยแนะนำว่าให้ไปเพิ่มรสที่นมผสมเอานะคะทีนี้ค่ะเราก็มาใส่ผงปั่นค่ะ ผงปั่นนะคะจะใส่ไปประมาณ 1 ช้อนค่ะ เขาจะทำให้ส่วนผสมต่างๆค่ะ เข้ากันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ น้ำแข็ง 1 แก้วนะคะเนาะ ไม่ต้องพูนมากนะคะ เอาแบบเต็มเต็มแก้วพอดีพอดีค่ะ นะคะ 1 แก้วเต็มๆค่ะ แบบนี้เลย ใส่เข้าไปนะคะ เครื่องปั่นนะคะ เป็นเครื่องปั่นอัลตอนเนาะ เปิดการใช้งานค่ะ สัก 30 วินาทีค่ะ ปั่นระดับ 3 ค่ะ แล้วก็สตาร์ทได้เลย ระหว่างที่เขาปั่นอยู่นะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาทำช็อตเอสเปรสโซ่รอค่ะ ดึงออกมาค่ะ แล้วก็กดเอสเปรสโซ่ออกมานะคะ ปึ๊บ ช็อตเอสเปรสโซ่นะคะ หน่อยจะทำออกมาค่ะ2ช็อตนะคะ ระหว่างที่เรารอช็อตกาแฟค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเทใส่แก้วได้เลยนะคะ นี่เลย หน่อยขออนุญาตปิดฝาค่ะ เพื่อที่จะเทน้ำกาแฟด้านบนนะคะ เพราะว่าถ้า2ช็อตปุ๊บค่ะ เขาจะมีความแบบปริ่มๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันจะหกง่ายเนาะ ได้มาแล้วค่ะ น้ำกาแฟ2ช็อตนะคะ นี่เลย โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับสูตรแก้ว 16 ออนซ์นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราก็มาทำเป็นสูตรแก้ว 22 ออนซ์กันค่ะ 22 ออนซ์ค่ะ นมสดค่ะ เราจะใส่ลงมาที่ประมาณ 6 ออนซ์ค่ะ ใส่น้ำหวานนะคะ มาที่ 2 ออนซ์ค่ะ หน่อยจะเพิ่มเป็นน้ำหวานแทนนะคะ เพราะว่าหน่อยต้องการสีที่มันสวยด้วยเช่นกันนะคะ ปึ๊บ แล้วก็มาใส่นมผสมค่ะ นมผสม 1 ออนซ์ค่ะ คนๆให้เข้ากัน โอเค แล้วก็เตรียมโถปั่นค่ะ ปึ๊บ เหมือนเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะใส่ผงปั่นลงไปด้วยนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนั่นเองค่ะ แล้วก็น้ำแข็ง 1 แก้วค่ะ นี่เลย ปั่นเหมือนเดิมเลยค่ะ 30 วินาทีค่ะ แล้วก็เบอร์ 3 ค่ะ สตาร์ทค่ะ ระหว่างที่ทำใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำช็อตกาแฟรอเลยค่ะ ช็อตกาแฟนะคะ หน่อยจะใช้ช็อตกาแฟ 2 ช็อตเหมือนเดิมค่ะ แค่นี้เราก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปึ๊บ มาเทเลย โอ้ยแต่นมชมพูแบบน่าทานมาก นะคะ แล้วเดี๋ยวหน่อยก็ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ได้มาแล้วค่ะ ช็อตกาแฟ 2 ช็อตนะคะ ปึ๊บ เทลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้ง 2 สูตรเลยนะคะ สูตรแก้ว 16 ออนซ์ และก็แก้ว 22 ออนซ์ค่ะ เราก็มาดูรสชาติกันเลยค่ะ ว่ารสชาติของเขาค่ะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาชิมกันเลยดีกว่าเนาะนะคะสำหรับสูตรแก้ว 16 ออนซ์นะคะ นี่เลย หน่อยลองชิมในรูปแบบที่ยังไม่คนดูนะคะ ก็จะมีความแบบเป็นกาแฟเลยแหละ แล้วก็มีความเป็นหอมหอมนมชมพูนะคะขึ้นมาค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนจะสังเกตได้เลยค่ะว่าน้ำกาแฟเขาก็มามิกกับตัวนมชมพูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็มีความแบบเข้มๆหวานๆนะคะ มีความแบบหอมๆนวลๆเนาะ โอเค ก็เหมือนนมชมพูผสมกาแฟทั่วไปนั่นแหละค่ะ แต่เขาก็จะมีความนัวๆเกิดขึ้นนะคะ พอคนกันแล้วค่ะ รู้สึกว่ามันก็มีกันเข้าได้ดีมากกว่าเดิมนะคะ เรารู้สึกว่าทานออกมาแล้วเนี่ยค่ะ มันมีความเข้มของกาแฟค่ะ ตีขึ้นมามีความหอมค่ะ แล้วก็มีความหวานแบบไม่หวานมากนะคะ แต่อันนี้ก็ถือว่าหวานแล้วแหละ แต่ด้วยความที่กาแฟของเราก็ใช้คั่วเข้มด้วยนะคะ นี่ก็โอเคเลย เดี๋ยวขอคนนิดนึง เหมือนสูตรแก้ว 16 ออนเลยค่ะ ก็รสชาติเดียวกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ทั้ง2สูตรนะคะ เขาก็จะมีความแบบหวานนะคะ ก็แบบประมาณนึงเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ หน่อยอยากให้ทุกคนค่ะ ไปทดลองทำกันดูนะคะ ทำตามกันดูได้เลยเนาะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าได้ผลยังไงค่ะ ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปดูนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะอ่านค่ะว่าได้ผลกันยังไงบ้างนะคะสำหรับใครนะคะ อยากจะรู้เรื่องอะไรนะคะ อยากให้หน่อยมารีวิวหรือว่าแชร์นะคะ ความรู้อะไรนะคะ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะหาความรู้ดีๆนะคะ หาสาระดีๆนะคะ หาเมนูอร่อยๆค่ะ แบบนี้นะคะ มาทำให้กับทุกๆคนนะคะ ได้ดูกันอีกเนาะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ หน่อยก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก่อนใครๆเลยค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ หน่อยก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ